สวัสดีค่ะลูกค้า สวัสดีช่วงบ่ายๆของวันที่ 25 กรกฎาคม 2565 ค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่ค้าจะพาลูกค้ามาชมวิดีโอการทำงานจริงค่ะของรถไถคูโบต้า L3608 ค่ะ36 แรงคันนี้ใช้งานน้อยค่ะลูกค้าใช้งานแค่ 2,100 ชั่วโมงค่ะ ได้เอกสารครบเลยเป็นรถจดทะเบียนปลายปี 53 ค่ะ มาพร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานพรวนตาช้างนะคะ ลูกค้าคันนี้จะได้ผานพรวนตาช้างค่ะ หรือว่าลูกค้าท่านใดอยากได้อุปกรณ์ 3 ชิ้นก็ได้ค่ะ อุปกรณ์ 2 ชิ้น 3 ชิ้นได้หมดค่ะ ก็อุปกรณ์ 2 ชิ้น ใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานพรวนตาช้าง นะคะก็เปิดราคาขายอยู่ที่ 285,000 บาทค่ะลูกค้า 285,000 บาทค่ะจะได้ใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานพรวนค่ะ ส่วนโรตารี่แม่ค้า ขายต่างหากนะคะโรตารี่ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 29,000 บาทค่ะ เป็นตะ 1.63 ช้างค่ะ คันนี้เล่มเอกสารครบนะคะ ลูกค้าเล่มเอกสารครบค่ะ เครื่องเก็บปั๊มดีค่ะ เสียงนิ่มค่ะ เสียงเดิมของ36 แรงม้าเลยคันนี้ ค่ะ ลูกค้าก็ได้ชมวิดีโอการทำงานของรถไถคูโบต้า L3608 ไปแล้วนะคะ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปลายปี 53 ค่ะ ลูกค้าเล่มเอกสารครบเลยไหมคะ เปิดราคาขายอยู่ที่ 285,000 บาทค่ะ จะได้อุปกรณ์ใบมีดดันหน้าแล้วก็ผานพรวนตาช้างค่ะ แต่ว่าลูกค้าท่านใดอยากได้อุปกรณ์ 3 ชิ้นก็ได้ค่ะ ใบมีดดันหน้า แล้วก็ผานพรวนตาช้าง แล้วก็โรตารี่ 1.63 ค่ะ โรตารี่ตัวนี้แม่ค้าก็เปิดราคาขายอยู่ที่ 29,000 บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้า 29,000 บาท สวยๆเลยค่ะ 1.63 ช้างค่ะ ฟันเหลือประมาณ 70% ค่ะ คันนี้แม่ค้าได้รถบ้านเดิมๆมาเลย รถไร่ค่ะ ใช้งาน 2,100 ชั่วโมงค่ะ ใช้งาน 1,200 ชั่วโมง เล่มเอกสารครบเลย เดิมๆเลยค่ะ ในราคาที่แม่ค้าแจ้งไว้พร้อมเก็บงานปรับสภาพให้ด้วยนะคะ ลูกค้า พร้อมเก็บงานปรับสภาพให้สวยๆ พร้อมใช้งานเลย เช็คจุดรั่วซึมให้ค่ะ ซีลสีล้อลูกหมากลูกปืนค่ะ เช็คให้หมดค่ะ แล้วก็ส่งฟรีภายใน 250 กิโลเมตรแรกค่ะลูกค้า หรือว่าลูกค้าท่านใดไม่สะดวกมาชมรถมาเทสรถค่ะ สามารถโอนจองได้ค่ะ ผ่าน ช่องทางได้ที่ช่องทางธนาคารกสิกรไทยค่ะ นางสาวรวงทองทบบุญเท่านั้นนะคะ ลูกค้านางสาวรวงทองทบบุญ ธนาคารกสิกรไทยเท่านั้นค่ะ มีบัญชีเดียวค่ะ ของทางร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นค่ะ มีบัญชีเดียวเท่านั้นนะคะ นอกนั้นคือมิจฉาชีพนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มิจฉาชีพกำลังระบาดค่ะ ได้ก๊อปภาพจากทางร้านเรา ไปหลอกมัดจำลูกค้าหลายท่านค่ะ อย่าหลงเชื่อนะคะ ลูกค้า เพราะว่ารถไถเนี่ย คือมิจฉาชีพเอาไปขายในราคาครึ่งของราคารถไถเลย ครึ่งหนึ่งของราคารถไถเลยค่ะ ก็ฝากเตือนด้วยนะคะ เผื่อลูกค้าท่านใดไม่ โดนหลอกค่ะ เดี๋ยว จะเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพค่ะ อันตรายมากค่ะลูกค้า เสียดายเงินค่ะ มีเบอร์เดียวด้วยนะคะ เบอร์ 0982601158 ค่ะ เบอร์ร้านรถไถเหล่านี้ขอนแก่นค่ะ แล้วก็จะมีเบอร์เฮียค่ะ 0847998875 ค่ะ เบอร์เฮียปอนค่ะ มี2เบอร์ค่ะ ค่ะ วันนี้แม่ค้าก็ขอจบการรีวิวรถไถคูโบต้า L3608 เพียงเท่านี้ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจโทรสอบถามแม่ค้าได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0982601158 ร้านเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยค่ะ ลูกค้า ทางร้านขายเงินสดแล้วก็รับสมาชิกธกส.เท่านั้นค่ะ ในราคาที่แม่ค้าแจ้งไว้พร้อมเก็บงานปรับสภาพให้ฟรีเลยค่ะ ลูกค้า สวยๆเดิมๆเลยค่ะ เครื่องเกียร์ปั๊มดีค่ะ คันนี้เสียงนิ่มมากค่ะ 36 แรงคันนี้กำลังเหลือเฟือเลยค่ะ ยางสวยค่ะ ยางหลังประมาณ 70-80% เลยค่ะ ลูกค้า ดอกเหลือเต็มๆเลย ยางหน้าก็เหมือนกันค่ะ ดอกก็เหลือเยอะอยู่ค่ะ ท้ายเดิมๆค่ะท้ายเดิมๆเลย นะคะก็จะเปลี่ยนไฟเช็คระบบไฟให้ด้วยค่ะในระบบไฟก็จะมีเปลี่ยนไฟท้ายให้ด้วยค่ะแล้วก็สายไฟเลี้ยวให้ด้วย ไฟสปอตไลท์ค่ะต้องติดหมดค่ะระบบไฟ ค่ะวันนี้แม่ค้าขอจบการรีวิวรถไถคูโบต้า L3608 เพียงเท่านี้ค่ะ ฝากลูกค้าท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ